สวยมาก
ให้เหลือสักนิ้วหนึ่งรากมัน
ค่ะ
แล้วข้างบนนี่อย่าให้เกิน2 นิ้วต้นมัน
ข้างบนอย่าให้เกิน2 นิ้ว
ประมาณสัก2 นิ้ว
อ๋อถ้ามันสูงอย่างนี้ก็ตัดข้างบนออกใช่ไหมคะพ่อ
ตัดออกตัดต้นมันไปกิน
อ๋อค่ะ
เอา เขาเอาเง่ามันมาปลูก
แล้วก็ปลูกแบบว่าให้ห่างๆกันใช่ไหมคะพ่อ
ห่างๆกันอย่างน้อยก็ถ้าบริเวณมัน กว้างก็สักฟุตหนึ่ง
ค่ะ ต่อต้นเนี่ยเหรอคะ
ต่อต้น
โห แล้วมันจะขึ้นเอง
นี่อย่างนี้ลูกคุณพ่อก็ปลูก3 ต้นเท่านี้
โอ้สามต้นแล้วมันจะเต็มกระถางเหรอคะ
มันก็ขยายออกมาขยายออกมา
อ๋อแต่ว่าให้ใส่ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกอย่าไปปุ๋ยยาศาสตร์
ค่ะ
แล้วก็ดินเนี่ยถ้าทำไมมันถึงว่าปกติดิน ตามร้านน่ะมันจะไม่แน่นอย่างนี้ดิใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
มันจะหลวมหลวมเด้
ค่ะ
แต่นี่เห็นไหมเนี่ยขนาดขุดก็ไม่ลงดิน
อันนี้เหลือหลายโพด้วะนี่
โอ
เหลือหลายขวดอยู่
อันนี้
เอาอีกบ่
เอาอีกก็เอาอีกเดี๋ยวให้
ดิน
พี่กุ้งเดี๋ยวเอาอีกแกจะเอาให้เพราะว่ามันเยอะเกิน
อีก มันเยอะ
ดินอันนี้พ่อบอกว่าตั้งแต่สมัยพ่อเป็นนายอำเภอ ในกระถาง
ก็เอาสอเป็นเอาสอเป็นคนขนมาให้
โอ้ไม่ใช่ดิน จากตามร้าน
ไม่ใช่
โอ้สุดยอดเลย
เดี๋ยวเอาไปอีก
เพราะว่ามาเอาผลผลิตข่อยไปกินเจ้าเอา
ปาด เป็นบุญแท้นี่เป็นความใฝ่ฝันหนูเลยนะเนี่ยหนูอยากได้ต้นหอม นี่นะคะ
20 ปียังไม่ตายก็อยู่นี้
พ่อปลูกมา20 ปีค่ะต้นหอมกระถางเนี้ย
แต่มันไม่ใช่ต้นนี้นะมันก็ขึ้นเรื่อยๆขึ้น
ขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะอ๋อหนูเข้าใจว่าพอเราเอาออกมากินมันก็หายไปแล้วเราก็ปลูกใหม่
นี่สมมุติอย่างนี้นะไอ้คุณกุ้งเนี่ยนี่
ค่ะ
สมมติต้นนี้คุณพ่อสับอย่างนี้นะ
ค่ะ
อีกประมาณไม่เกิน1 เดือน
มันจะงอกติคะ
เป็นกระถาง
มันก็ขึ้นมาข้างๆเนี่ยเต็มออกเหมือนหน่อไม้
เอาเตี่ย
เนี่ยมันก็ออกมา
เอาแล้วมันขึ้นได้ยังไงงง
มันก็ออกมา
สะออนหลายหนักก็ยังสะพาย
เอาให้นี่จะ
วางก่อน
เอาปลูก
อืม อ๋อแล้วเดี๋ยวพ่อจะขยายให้มันห่างๆมาพี่แขก
คือจะปลูกใหม่แล้วสาเหตุจะปลูกใหม่จะเคลื่อนตัวนี้นี่
ค่ะ
มันจะล้มมันจะหักแล้วนี่
อ๋อ พ่อก็จะขยายให้มันห่างๆกัน แล้วต้องเติมปุ๋ยคอกอีกไหมพ่อ
ปุ๋ยคอกก็ใส่
ค่ะ
แต่ขณะนี้ไม่เติมเยอะอยู่
ค่ะ
ดินมันยังดีอยู่ ที่ไม่ชอบเลย คือร่ม
อ๋อเขาชอบแดด
ถ้าไปปลูกในร่มงั้นเสร็จ
อ๋อ
กับอันหนึ่งถ้าฝน แต่ปีนี้ลุงอ้วนไม่ได้ทำอะไรคุณพ่อไม่ได้ทำอะไร
ค่ะ
ทุกปีคุณพ่อจะเอาใส่กระถางเล็กๆสัก2 ต้นไปไว้ในนั้นไม่
โอ้แกเด็ดดอกทิ้งจริงๆแฮะ
ให้มันเน่า
อืม
แต่ปีนี้ไม่ทำอะไรเพราะอยากให้มันตาย
ป้ามาไม่ทันดอก แกเด็ดก็นี่ไงแกเด็ดทิ้ง
อ๋อเหรอ
ก็เด็ดทิ้งนั่นแหละ เด็ดเมื่อวานนี่
อ๋อ ดอกหอม
ดอกมันเยอะก็เลย
อืมแต่แบบก้านใหญ่มากก้านใหญ่กว่าที่หนูซื้อกินอีก
ไอ้ที่เรากินน่ะมันไม่ใช่หอมแบบนี้มันหอมต้นหอมธรรมดา
ค่ะ
อันนั้นหอมแล้วเขาเอาเม็ดปลูก ที่เรากินเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
คือหอมเม็ดปลูก
แล้วอันนี้กินได้ไหมพ่อ
ไอ้
อันนี้กินได้ไหม
<laughs> มันใส่ไม่กินไม่ได้
กินได้นะคะ เพราะหนู
ถ้า
ชอบเอาไปหั่นใส่ไข่เจียว
ว้าย
ต้นหอมนี่แหละ
แล้วก็ต้นหอม
เอาไปคั่นสม
แมน
ไปคั้นส้ม
ต้นหอม
หนม
ไออ๋อส้มไอ ส้มผักนะบอกคะ
นั่นละ
โอ
เอาไปคั่นใส่ไอ้สมประกาศสักหน่อยได้สองกระถาง
้ โอ้ อันหนูน่ะชอบหั่นใส่ไข่เจียว
ไข่เจียวหั่นได้หมดทั้งหมู่บ้านเลย
แมนค่ะเนี่ยได้อย่างเยอะเลยเพื่อนๆ ต้นหอมของคุณพ่อ เอาไปปลูก ค่ะนี่แม่กุ้งก็มาปลูกเองที่บ้านนะคะใส่กระถางเนี่ยไม่รู้จะแน่นไปหรือเปล่านะคะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวรอดูกันนะคะว่าผลงานแม่กุ้งจะเป็นอย่างไรบ้างต้นหอมของคุณพ่ออ้วนค่ะ อันนี้คือต้นหอมที่แม่กุ้งแบ่งให้พี่ก้อยนะคะแค่1คืนค่ะก็งอกแบบนี้แล้วค่ะเพื่อนๆ